น้ำทะเลก็จืดไปแล้วเรือขึ้นไม่มีปัญหาต้องบอก
เอาละครับ คราวนี้ กลับมาชมปฏิบัติการกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ป๋าเรืองครับ หัวหน้าทีมรถวิน ชุดของป๋าเรืองครับ จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ทำพิธี บอกกล่าว เจ้าที่ นะครับ กับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครับ2 วันเต็ม กับการกู้เรือบรรทุกทราย ขนาดมหึมาความยาวกว่า 45 เมตร น้ำหนัก อย่างน้อยๆ 30 ตัน จมอยู่ก้นแม่น้ำ กลางเขื่อน ราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ ทีมงานรถวินทีมงานรถเครน รวมไปถึงทีมงานของ เรือบรรทุกทรายนะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่ ในการเกี่ยวสลิงครับ อยู่บริเวณ ในน้ำ ความลึกประมาณ 6 เมตรนะครับเรือที่จมอยู่ตอนนี้ รถวิน2 คัน รถเครน50 ตัน1 คัน25 ตัน1 คัน รถแบคโฮซูมิโตโม่1 คัน นะครับ
เอาไม่ต้องไปเลยเครื่องอะไรมันบาดเจ็บนั่งไปเฉยๆอันนี้นะถ้ามันใต้เป็นเหมือนว่านะพวกนี้อ่อนกว่านี่เลยพวกนี้มันแรงมาก มาได้เป็น ไปเลย
โอ้ เชี่ย
หิวข้าวยังครับ
ยังครับยัง
ปล่อยสลิงแล้วครับทางฝั่งของรถวิน ตรงนั้นคือจุดอะไรพี่
ตัวนี้คือจุดล็อกสลิงครับหัวเรือนะครับ
จุดหัวเรือ
ครับตัวนี้เป็นหัวเรือ
อ๋อ
เป็นจุดล็อกสลิงนะครับ
ถ้าเกิดว่า ตอนเรายกเราดึงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยกมันลอยถังก็จะลอยขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้คือระดับนะครับ ระดับตัวนี้อยู่6 เมตร
6 เมตร
5 เมตรเกือบ6 เมตร
ประมาณนี้ โอ้โห
แต่จากระดับท้องเรือขึ้นมาไม่นับ ระดับท้องเรือขึ้นมาอีก2 เมตร
<laughs> อันนี้เอาจากระดับผิวน้ำลงไปหาเรือ
เอาจากระดับผิวน้ำลงไปหา ไอ้จุดที่เรา เกี่ยว
ครับ ลึกมากครับ6 เมตร งานนี้ สุดยอดมากๆทีมงานนี่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ดูเหมือนใกล้จะพร้อมแล้วครับ ท่านที่ติดตาม การทำงานครับได้โปรดอย่ากระพริบตา ยกเคนแล้วครับ เคนเริ่มยกรถวินเริ่มตึงโซ่ครับเริ่มตึงสลิง ฝั่งนู้นครับ จะดำลงไปเช็คว่าสลักที่คัดอยู่ นะครับเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสลิงกับหัวเรือเนี่ย จะหลุดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังเช็คอยู่ ตอนนี้หน่วยซิลของเรานะครับดำน้ำลงไปดู ไปเช็คดูว่าสลักนั้นอยู่ บริเวณจุดกลางหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะมีการดึง ยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ อ้าวโอเคครับ โผล่ขึ้นมาแล้วโอเคแล้ว เริ่มครับเริ่ม ทำการแสดงแล้วครับ ลุ้นระทึกครับ
ระดับคนกระเดียกระดับคนกระเดียก เวียนไปเลยเวียนไปเลยกระติกมันลอยคือเห็นว่าดิ เบิ่งกระติกนะกระติกมันจมอยู่เลิกมันลอยขึ้นแล้วนะ
แกนลอนลอยขึ้นมาแล้วครับ
เห็นว่ากระติกมันลอยขึ้นแล้วนี่เวียนเลยนี่
แกนลอนลอยขึ้นไปแล้ว
ว่านี่มันจมมาได้นี่ เดี๋ยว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  ลงมาถอดไม้ของเนี้ยลงมาถอดไม้ของเนี้ยนี่ ถอดไม้ออกมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปลาเดี๋ยว ไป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  ไปไปไป กระติกลอยเรื่อยๆกระติกลอยขึ้นเรื่อยๆ ไปไปกระติกพ้นเรื่อยๆ
ถังน้ำลอยขึ้นมาเรื่อยๆครับ
พ้นเทละหาเส้นเลยล่ะ
ถังน้ำลอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ
พ้นเทละหาเส้นเลยล่ะพ้นเทละน้อย
สังเกตถังน้ำเป็นหลัก ถังน้ำนี่ถูกผูกติดไว้กับเรือนะครับ
นอนแล้วกระติกนอนแล้ว เป็นอีก20 เส้น ติ๊กนอนแล้วติ๊กนอนแล้วด้วยวิ่งแล้ว ด้วยบนศูนย์นอนแล้ว ด้วยสองนอนแล้ว ด้วยสามนอนแล้วแล้วไป
สังเกตว่าเรือขยับนะครับ มีน้ำผุดขึ้นมาแล้วครับเรือขยับแล้วครับ โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้โห
โอ้เห็นตอนหน้า
ต่อหน้าต่อตาเลย
ตอนหน้าตอนตาตากว้างเลย
น้ำผุดขึ้นมาแล้ว
ไปไปเรื่อยเรื่อย
นี่บ่งบอกถึงว่าเรือขยับครับ
โอ้ยมากไกลแห้งเลย
ฮะ
หมดได้เรื่อยหมดเลย
เอามันขยับไปพุ่นบ่
เนี่ยนี่ฮอดอยู่แล้วดิ
โอ้ไปนู่นแล้วครับ
ว่าสองว่าเราได้ดิ
สองวาแล้ว
รักเดิม รักหน่อยนะรักหน่อยรักง่ายอยู่รักง่ายอยู่ไกล
อ๋อ
เบิ่งรักหน่อยอย่างเดียว เบิ่งน้ำเลิกบ่เลิกครับ เบิ่งน้ำเลิกบ่เลิก
โอ้ดูสิครับ
เบิ่งน้ำเลิกบ่เลิก เบิ่งน้ำเลิกบ่เลิก
ดูสิครับไม้ ต้นจุคาทั้งต้นเนี่ยหายเลย
โอ้ เบิ่งเอาน้ำเลิกบ่เลิก มันเบาเด้ เรื่องนี้มันทำนี้ดำ นี่นี่ เสื้อน้ำเลิกบ่เลิก เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อน เดี๋ยว ดึงไว้ดึงไว้ เรืออยู่นี่เรือนี่ เรืออยู่นี่เรือ้
โอ ยืนบนเรือแล้วครับ
เรืออยู่นี่นี่ เรืออยู่นี่นี่
เรือมาแล้วเรือมาแล้
เรืออยู่นี่นี่
ว
นี่เรืออยู่นี่มันต้องไปยานเรืออยู่ใกล้ๆนี่
อาจได้ยืนบนเรือแล้วครับ
จากที่ดำที่ตาย ตรงไว้ตรงไว้
ได้แล้วอ่ะ
เออขึ้นแล้วมาดิ
โอเค
ยืนได้ครับ ถึงแล้ว
เราดูแบบอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ เอาดำลงไปสำรวจ ดำน้ำลงไปสำรวจครับ
ย้อนสลิงตัวนี้มาจับไหม เอาสลิงตัวนี้มาลอกสเก็นตัวสองเลยจับสันบาทนี่
ตัวนี้ผมมันนี้แล้วนี่
ฮะ
ตัวนี้ผมตึงไว้แล้ว
บ่
เขาใจเขาใจอยู่เขาใจลูกพี่บอกอยู่
ย้อนบูมใหญ่ลงมาหลักจับสลิงจับกลางบาทนี่
เอาช่างอุ้ยลงมาแล้วครับ ช่างอุ้ยปักไม้ให้ข่อยเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยไม้ปักให้ข่อยเนี่ย
ปักปักคุณเด้เตะเรือ
เออปักได้ก็ได้
มาพี่เอาพี่มาขี่เรือพี่
นั่นนั่นไปจับตัวนั้นไปจับตัวนั้น
ใส่เรือ
นี่
โอ้ช่างอุ้ยก็ได้ยืนบนเรือแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย
เอาช่างตอง ช่างตองบอกขอยืนไว้
ขอบเรือดิ
ยืนบนขอบเรือแล้วครับใกล้จะโผล่พ้นน้ำแล้ว
ว่าเออว่ามันจะมา
ดีใจบ้างช่างตอง ดีใจบ้าง
เอาไม่ได้
ปักไม้ให้แน่ นั่นแหละครับขอบเรือครับ ตอนนี้ช่างตองเดินอยู่บนเรือใช่ไหม
ใช่ครับเรือครับ
โอ้
ตกลมตกลม
คุณพ่อนายกครับ คุณพ่อ คุณพ่อครับ ไอ้คุณพ่อ กล้องที่พ่อบอกว่ามันลงได้อยู่หม่องไหน
โอ้นี่เจอเรือแล้วนี่ได้เหยียบเรือแล้ว เอาละ
ครับ
เท้าได้สัมผัสเรือแล้วผม
ดึงขึ้นได้ครับมันกลางลำ
เอาละ
โต๊ะกองที่มันลงได้มันหัวเรือมามันเป็นบางใบขึ้น จากหัวเรือมาปุ๊บมันจะเป็นบางใบขึ้นแล้วมันก็จะมีกล้องมีช่อง เขาจะลงไปได้บ่ล่ะมันลงไปลึกเติบเลย มันกับประมาณ2 เมตรคุณไหน2 ถึง 3 เมตรคุณไหนจากบางใบลงไปหาท้องเรือ
เข้าใจเข้าใจแล้วน้ำมันบ่เลิกตอนนี้มันลงได้ คือตอนนั้น
ตอนเขาสิ ขึ้นมาเขาสิหาปอง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเก็บ
มันเป็นโพรงคือทำเนี่ย เป็นโพรงไป แล้วยางไปหนีมันจะมีบางใบขึ้นเขาเอิ้นบางใบเรือแล้วมันจะมีหัว
เห็นป่ะเดี๋ยวเขารถวินเขามาประคองกันหนึ่งเรือมันผิดพลาดไปนิดนึงเขาเสียดึงสลิงเส้นนี้ไว้ เรือผิดพลาดไปนิดนึง มันจะบ่ลงเลย
แมน
ให้มันเป็นการดึงไว้ปะท้อง
ครับเซฟไว้ซื่อ
ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่บนเรือกันทุกคนแล้วนะครับ
ๆแม่งดูว่าฝังดินยัง
ฝังดินยังเลิก
ว่ามันบ่มีต้นเลยเนาะ
ขอย้ำนะครับว่าเรือลำนี้จมอยู่ก้นมหาสมุทรแห่งนี้3 ปีแล้ว
แพงโอ้มันจมอย่างลึกเมื่อวาน
จมยังเลิกเองตัวนี้นี่ดินไม่ได้นี่
แต่ถ้าเขามุดลงไปน่ะเขาจะหาปองออกก็ได้แล้ว
ครับครับป้า
ผมก็อยากให้มุดแล้ว
ครับครับ
เอาสิ
ลูกพี่
50ก็25ตามลงมา
เออ
ตามลงมา ตอนผมมากกลับตะลิงกลับตะลิงไอ้สันตัวนี้
เมื่อท่านพร้อมแล้วปล่อยสิก่อน
แต่ตอนนี้มันจะขึ้นแล้วใจเย็นๆเดี๋ยว
ขอบเรือ
ครับคือ ย้อนสลิงลงมาจับสลิง2 เซนบาทดิดึง2 เซน
เออนั่นละ
เอาเผามาอีก
ฝั่งนู้นก็เป็น ขอบหนึ่งนะครับผมก็อยู่อีกขอบหนึ่ง
เอาเผามาอีก
ก็ประมาณ 5-6 เมตรครับ
ไม่ได้ทำนี่คนเทงานง่ายแล้วละที่นี่เอา
ประมาณ 6-7 เมตรได้นะครับความกว้างของเรือ
ง่ายกว่าตะกี้แล้วผม ง่ายแล้วของเราต้องการที่พ้น5 เมตร 6 เมตรเนาะ
เรือกว้างขนาดไหนเนี่ยประมาณ
ความกว้าง 6 เมตร
6 เมตร เมื่อกี้พี่ยืนอยู่ริมนู้นใช่ไหม
เรือยาวใช่ไหม
ความกว้างของเรือเนี่ย
ความกว้าง 6 เมตร
6 เมตร ตอนนี้ก็ยืนอยู่ริมเรือใช่ไหมอ้าวริมอยู่คนละฝั่งนะครับ6 เมตรครับ
ความกว้าง 6 เมตรครับ
โอ้
ท้ายเรืออยู่นู่น
ฮะ
ท้ายเรืออยู่ฝั่งนู้น
ท้ายเรืออยู่นู่น
อีก45 เมตร
อีก45 เมตรนะครับงมหาเอาอยู่ฝั่งนู้นแล้วกัน
นี่หัวเรือ
วางแผนกันนะครับ ระหว่างทีมรถวินแล้วก็รถเครนจะเอายังไงต่อ
จะให้มาวิ่งคันหนึ่ง คันนั้นจอดไว้นั่น มันได้เลย มันแรงมากเลย เข้าใจรู้แต่ว่า
เอาเดี๋ยวมันจะไหล
ฮะ
เดี๋ยวมันไหล
รถสลิงแล้วครับ เริ่มมีความหวังกันแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวชนกันแล้วชนกันแล้ว แผนการตอนนี้นะครับ ก็จะมีการขยับเขยื้อน ในเรื่องของสลิง ทั้งเครนแล้วก็ รถวินอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะเอายังไงกันต่อแต่เรือเนี่ยอยู่ในลักษณะพร้อมที่จะโผล่พ้นน้ำแล้วครับ ถือว่า ปฏิบัติการนี้ 50% ครับมาแล้ว ถ้าโผล่พ้นน้ำเมื่อไหร่ก็ ว่ากันตามกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวให้ทีมงาน ทำการ เกี่ยวสลิงใหม่แล้วก็วางแผนใหม่นะครับว่าจะเอายังไง สำหรับ คลิปนี้ครับผม ก็ขอหยุดปฏิบัติการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าปฏิบัติการยังคงเดินหน้าต่อนะครับเราจะ ตัดไปที่ช็อตสำคัญในคลิปหน้านะครับช็อตที่พร้อมดึงเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ สวัสดีครับ